วันนี้เราจะมาจัดการกับมะเขือที่เหลือมาจากวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มค่ะ จริงๆถ้าเป็นมะเขือเปราะอย่างเดียวเนี่ยจะอร่อยมาก แต่ไม่มีก็มะเขือเหมือนกันใช้ได้ค่ะ จริงๆแล้ววันนี้ป้าตั้งใจจะนึ่งข้าวเหนียว นี่ค่ะ เราก็นึ่งข้าวเหนียวไปด้วยเลย เป็นการประหยัดแก๊ส นอกจากนั้นก็ยังมีปลาค่ะ นึ่งลงไปด้วยเลย เอาสักทีเดียวให้สุกทุกอย่างสามารถรับประทานได้สไตล์ป้าชีนะคะ ข้าวสุกปลาสุกนะคะ มะเขือก็สุก จากนั้นเรามาจัดการกับสิ่งนี้ค่ะ หัวหอมพริกกระเทียม คั่วค่ะคั่ว เรามาดูหอมพริกกระเทียมของป้าค่ะ สุกแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปจัดการกัน และเสน่ห์ปลายจวักของป้าชีก็กลับมานะคะ นั่นก็คือ การตำพริกไม่ต้องแหลกค่ะ พอแล้ว ใส่มะเขือค่ะ เอามะเขือลงไปตำก่อน หน้าตาเริ่มเป็นซุปมะเขือหรือยังคะ ต่อไป ใส่ปลาค่ะ เนื้อปลาที่แกะแล้วเรียบร้อย ใส่ปรุงรสค่ะ อันนี้คือน้ำปลาร้าตาปลาชีไม่ต้องเอามากค่ะน้อยหนึ่งพอให้ได้กลิ่นเด้ อันนี้ต้องใส่น้ำเป็นน้ำปลาด้วยค่ะ สักน้อยเดียวพอแล้ว มะนาวเพื่อไม่ใช่มะนาว น้ำตาลเพื่อความกลมกล่อมกล่อม ก็ไม่ต้องเยอะค่ะ น้อยเดียวพอแล้ว ต่อไปบีบมะนาวโรดค่ะ เพื่อนผู้มักส้มต้องกินบักนาว จากนั้นก็คน ซิมซิมเบิงค่ะ อืมแซ่บป้าเด็ก หลังจากนั้นเราก็จะใส่ทุกผักลงไปนะคะ ด้วยคนให้มันเข้ากันนัวๆ แล้วก็คนค่ะ คนก็ได้ตำก็ได้เด็ก คนดีกว่าเนาะ ใส่จานโลดค่ะ หน้าตาของซุปบักเขือค่ะ เดี๋ยวเราก็สิกินกับข้าวเหนียว นี่ มา มากินข้าวกัน
อืม แซ่บ ตอนนี้ ขั้นตอนการกินของเราก็จะถูกหำน้อยทั้งสองรบกวนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ข้าศึกหำน้อยโจมตีมาก เราจึงต้องกินซุปมะเขือ เพื่อรวบรวมเรี่ยวแรง ไปต่อสู้กับข้าศึก <laughs> ไว้จังไหนหำน้อยหืม